Hi guys, we are in the restaurant Komugi, which is the Japanese noodle, so let's go in and see. So this is the cold noodles. อันนี้ก็คือ udon เย็นนะคะ ก็คือน้ำซุปตอนที่หนูชิมแล้วมันก็อร่อยมากแบบเค็มๆ แล้วก็ไอสีส้มที่เห็นก็คือเป็นเม็ดบ๊วยนะคะ ก็คือทางร้านเขาบอกว่าให้บี้บี้บ๊วยไว้แล้วเขาบอกว่าถ้าบี้บ๊วยแล้วมันจะทำให้ซุปมันอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ทีนี้นะคะก็ตอนที่เรากินนะคะที่เห็นเป็นแบบเยอะๆอยู่ก็เป็นหมูค่ะ ตอนที่กินก็คือเส้นมันแน่นมากแล้วก็แบบนุ่มมากแล้วก็ยาวมากเลยค่ะทุกคน คือมันอร่อยมาก อร่อยตรงที่มันแบบมันหอมตรงซุปอะค่ะทุกคนแล้วก็แล้วก็พอกินกับเนื้อกับ udon udon แล้วก็กินกับสาหร่ายก็คือแบบ Oh my gosh! ต่อไปคือเมนู signature ของพวกเราของร้านนี้เลยค่ะทุกคนมันเหมือนจะเป็นแบบครีมครีมอยู่ข้างบนนะคะ เป็นครีมมันฝรั่งเขามาบดอะค่ะก็อร่อยมากแบบมันเป็นครีมวิปครีมเลยนะทุกคนแล้วข้างในก็เป็นเส้นนะทุกคน คือแบบอร่อยมากค่ะเป็นวิปครีมอะทุกคน แล้วที่อร่อยที่สุดก็คือเส้นมันอยู่ข้างในนั่นเองทุกคนนี่นะคะทุกคนไอติมมาเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นไอศครีมสตรอเบอรี่ที่มันเป็นที่มันแพงมากแล้วเป็น signature ของร้านนี้นะคะทุกคน โอ้โห texture คือดีมากทุกคน มีสตรอเบอรี่ตกแต่งมี เอ่อ มีป๊อกกี้ตกแต่ง แล้วก็มีช็อกโกแลตราดไอติมด้วย แต่เขาบอกก่อนเลยว่าไอศครีมนี้แพงเพราะว่าไอติมเขามันเอ้ยเขานำเข้ามาจาก เอ่อ ญี่ปุ่นค่ะเลย มันเป็นไอติมนมฮอกไกโดนั่นเองเลยค่ะทุกคน คือมันอัดแน่นมากข้างล่างยังมีไส้อีกอะทุกคน วันนี้เราก็กินเสร็จแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย